สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Tid-Gunpla นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับ เอ่อ ก็ไม่เชิงรีวิวดีกว่า เป็นการ เอ่อ โชว์ให้ดูแล้วกันอ่ะ คืออันนี้จะเป็นงาน paint นะครับ เป็นงาน paint ถังป๊อปคอร์นหัวกันดั้มนะครับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด สอง นะครับ ซึ่งเมื่อราวๆเดือนธันวาคมนะครับ ก็มีขายตามเมเจอร์นะฮะ จะขายเป็นเซ็ตสามร้อยห้าสิบ บาทก็จะได้ถังที่เป็นหัวป๊อปคอร์นกันดั้มนะครับ แล้วก็ในส่วนของแก้วน้ำนะครับ ที่เป็นลายกันดั้มนะครับ คืออันนี้เนี่ยหลายๆท่านนะครับ ก็ได้มีการซื้อเอาไปทำสี เอาไปทำ decal ใหม่นะครับ แล้วก็ทำรายละเอียดเพิ่มเติมใหม่ อาจจะเป็นหัวกันดั้มตัวอื่นไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ตรงนี้อันนี้ก็คือเป็นงาน paint แต่ผมไม่ได้เป็นคน paint เองนะครับอันนี้จะ paint โดยพี่จำเริญนะฮะ ซึ่งพี่จำเริญเนี่ยก็จะเป็นแชมป์ประเทศไทยนะฮะ จี สี่สิบ นะครับ ก็คือเป็นของปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง ก็คือเป็นคนล่าสุดนั่นแหละครับ ที่เป็นแชมป์ประเทศไทยนะครับ ในงานประกวดของทาง ดิมทอยนะครับ ก็ตรงนี้นี่เจ๋งมาก paint เป็นหน้าผมนะฮะ ผมไม่จำเป็นต้องโชว์หน้าเลยนี่ paint เป็นหน้าผมนะครับ แล้วก็หมวกมาครบมีแว่น <laughs> แล้วก็ YouTube นะฮะ นี่คืองาน paint ทั้งหมดนะครับ แล้วพี่เขาก็ลงเคลียร์เคลียร์ด้านมาให้นะครับ สวยมากนะครับ มันยังมีความเป็นถังป๊อปคอร์นอยู่นะ ก็คือยังเปิดได้อยู่ นี่ ด้านในก็ใส่ป๊อปคอร์นได้นะครับ ก็จริงๆอ่ะ อันเนี้ยจะเป็นโชว์นะครับสำหรับในงานที่เป็น meeting ไงและเผอิญว่า meeting เนี่ยก็ยกเลิกไปนะครับ ก็เลยไม่ได้จัดก็เลยทำคลิปดีกว่านะครับ ก็คนอื่นๆจะได้เห็นด้วยนะครับ อ่ะ อย่างนี้อีกฝั่งหนึ่งก็พี่เขาก็จะ paint ตัวโลโก้ channel ช่อง Tid-Gunpla มาให้นะครับ รายละเอียดนี่ถือว่าครบเลยนะฮะ นี่ เดี๋ยวผมจะขึ้น insert ตัวงานที่มันยังเป็นต้นแบบแล้วกันนะฮะ ที่ไม่ได้ paint หน้าตามันจะเป็นยังไง อันนี้พี่เขาก็ paint มาเป็นแบบ ทู ดี นะฮะ เป็นอนิเมะมาให้สวย ด้านล่างนี่พี่เขาก็ยังเก็บรายละเอียดมาให้อยู่นะฮะ ตรงสติกเกอร์ก็ยังอยู่นะครับ ตรงนี้พี่เขาก็ไม่ได้ยุ่งอะไรมากมาย เขาก็ระบายตรงขอบๆให้นะครับ สวยมากนะครับสำหรับงาน paint ถังป๊อปคอร์นนะฮะ นี่ ชอบเลยนะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวอาจจะไม่ได้เก็บไว้เองนะครับ ก็เอาไปตั้งโชว์ที่ร้าน เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าสะดวกตอนไหน อันนี้คือเทียบกับหุ่นนะฮะ หนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่ ก็จะเห็นถึงความใหญ่นะครับ ของตัวหัวถังป๊อปคอร์นอันนี้ พอมันวางคู่กันแล้วแบบ มันสวยมากเลยอะเห็นไหม นี่ สวยมาก ก็จริงๆแล้วพี่จำเริญเขาก็รับงานด้วยนะ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะจะเป็นลูกค้าชาวต่างชาติมากกว่า นะครับ สำหรับตัวนี้นี่พี่จำเริญก็ทำให้จัดให้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยถือว่าเป็น ของขวัญปีใหม่นะครับสำหรับอันนี้นะครับ ก็คลิปนี้ไม่ได้เยอะไม่ได้วุ่นวายไม่ได้วุ่นเวออะไรนะครับ คือเดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวจะทำบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันในที่แบบผมทำเป็น ทู ดี แต่ว่าจะใช้อุปกรณ์ไม่เยอะนะฮะ ก็จะทำเป็น ทู ดี อย่างนี้แหละ คืออุปกรณ์หลักๆมันจะมีสีดำนะครับ สีขาว แล้วก็สีเทานะฮะ ก็คือเดี๋ยวจะลอกงานนี้เลย คือเอางานนี้เป็นต้นแบบก่อนแล้วเดี๋ยวลอกก่อน เพราะจริงๆตรงนี้งานเนี่ยมันจะเป็นเน้นแสงเงา ซึ่งผมก็เคยทำแล้วในตัวของเอ่อซาคุ เอฟ สองพัน นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ คือตัวนั้นก็ทำไว้นานอยู่นะ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวจะมาลองกับของทาง Integrate นะครับสำหรับตัวนี้บ้าง โอเคคร่าวๆนะครับ ตามนี้ สำหรับงานเพ้นท์นะครับผม ถังป๊อปคอร์นหัวกันดั้มนะครับผม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ ก็คือมาโชว์ของมาอวดของนั่นเองนะครับ ก็นานๆจะมีอะไรพิเศษพิเศษกับเขาบ้างนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่จำเริญแล้วกันนะฮะ โอเคสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะฮะ และยังไม่เคยกดติดตามอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ